วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในสายตาเขานะคะ เขามองคุณเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้นะคะ และเขารู้สึกอย่างไรนะคะ รบกวนนะคะ กด หัวใจเขียนคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดติดตามแพนด้วยนะคะ โอ้ คนคนนี้มีตัวเลือกเยอะนะคะ เลือกไม่ถูกเลย น่าจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์นะ The Fool เจ้าชู้กุ้มกิ่มนิดๆด้วย เวลาไปไหนเนี่ยจะ friendly น่ารัก ชอบหยอกเย้ากระเซ้าเย้าแหย่คนนู้นคนนี้ ยิ้มน่ารักน่ารักเงี้ย ใครจะอดใจไหวใช่ไหม แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเอาเข้าจริงนะ จะไปคุกคีตีโมงกับเขาถามความรู้สึกลึกๆอะไรอย่างเงี้ย จะสานต่อเขายากนะ เขาจะแฮงทันที Hanged Man ก็คือ ก็จะเปลี่ยนเรื่องคุยเป็นเรื่องอื่น ถ้ามาเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ เขาไม่ตกลงปรงใจกับใครง่ายๆ มีความเป็นเด็กดื้อ เด็กเกเรอยู่ในตัวเองด้วย นะคะ และเขากำลังนึกถึงใครบางคนเนี่ย ในช่วงเวลาเนี้ย คุณหรือเปล่า คนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตอ่ะ เขาอ่ะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ว้าว ในชั่วโมงนี้เขามองว่าคุณอ่ะ เป็น The Empress น่ะ The Empress ก็คือสวย น่ารัก แล้วก็มีพลังงานของความเป็นผู้หญิงที่ perfect มากๆ อยากได้มาเป็นแม่ของลูก มาเป็นภรรยาอะไรประมาณนี้ ถ้าผู้ชายสลับกับฝั่งเอาเองนะ แล้ว เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งคือคุณดูลึกลับในบางอย่าง คือเขาเข้าไม่ถึงนะคะ ในบางวันเขาดูว่าคุณน่าจะเป็นในแนวแบบออกแนวน่ารักคิกขุหรืออะไร แต่ในบางวันคุณออกแนวลุยๆ หรือ บางครั้งเขาไม่รู้เลยว่าตัวตนของคุณที่แท้จริงเป็นยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน คุณอาจจะทำงานแบงก์ธนาคารไหมหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะ เก็บเงินเก่ง อันตรงเนี้ยเขาดูแล้วว่าเป็นคนที่ว่าสวยแล้วก็รู้จักการใช้เงินเนี่ย อันเนี้ยเข้าทางเขา เขารู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณน่าจะมีหนุ่มๆเข้ามาหมายปองเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ คนที่มีความพร้อมมากกว่าเขาซะอีก นี่ไงเขาเลยรู้สึกว่ามันบาดหัวใจเหลือเกิน เป็นมารหัวใจคนพวกนี้ <laughs> แล้วยังไง แล้วเขาจะทำไงกับคุณ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ได้แยแสเขามากมาย คุณอาจจะเคยให้ความสนใจเขาแล้วเมื่อในอดีตแล้วตอนหลังเขาไม่ค่อยมีเวลาคุณก็ไม่สนใจอ่ะ แล้วคุณก็หันมาพัฒนาตัวเอง จนไปถึงขั้นที่ว่าบางครั้งอาจนำเขาซะด้วยซ้ำ โอ้ เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณอ่ะกลับมาลูบหัวเขา กลับมาดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนเดิม พูดคุยกับเขา เอาอกเอาใจน่ารักกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งจะได้ไหม เขาอยากได้แบบนั้น